สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดพระเครื่องวชิระบารมีนะครับ ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วฮะ เมื่อกี้ก็เจอกับพี่เมลสุพรรณอีกนะครับผมก็เวลาผมเจอพี่เมลเนี่ยได้คุยพี่เมลไว้ว่า ถ้าเกิดพี่เมลนะฮะไปซื้อ พุกอะไรนะเขี่ยกองอะไรที่ตลาดพระเครื่องนั้นได้เราก็จะ ขอนะฮะขอความอนุเคราะห์จากพี่เมลนะครับ อ่าทำคอนเทนต์ที่ว่าเขี่ยกองส่องพระ ดูว่าพระย่อยๆที่พี่เมลนะได้มาเนี่ยฮะมีมูลค่าเท่าไหร่เป็นเกจิอะไรบ้างนะครับ วันนี้เจอพี่เมลอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าแกซื้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวไปคุยกับแกกันครับผม ครับ
เอ้ย
<laughs> สวัสดีครับพี่เมลครับ
ครับผม
วันนี้ได้อะไรครับพี่
เอาไม่ได้อะไรครับได้ผ้าขาดขาดกลับไปบ้านครับเนี่ยฮะ
<laughs>
เนี่ยครับเนี่ยฮะได้ผ้าขาดขาดวินวิน
ครับ ผ้ายันต์
ด้วยความชอบครับอืมฮะไม่รู้เลยครับว่าเป็นที่ไหน
เอาต้องรู้สิครับพี่ชาย
ยังยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยฮะว่าว่า
แสดงว่าเคยได้ เคยได้
เอ่อ ไอไอที่เอ่อที่ผม เช่ามาก็เพราะว่าหนึ่งครับด้วยผ้านะครับ ด้วยผ้าความเก่าของผ้าเป็นทุนนะครับ
อ่า เก่ามากเลย
ความเก่าของผ้าแล้วก็ผ้ายันอ่าด้วยลักษณะของของการปั๊มยันนะครับ ยันเนี่ยเป็นการปั๊มเขาเรียกฮะเอ่อบล็อกหินสมัยก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วดูการเก็บขอบผ้า คืออันนี้ฮะยังยังไม่มีที่มาที่ไปแต่คือด้วยความเก่าครับ ก็เลย ชอบชอบเป็นการส่วนตัว
ซื้อได้ที่นี่เลย
ที่นี่เลยครับ อ่าตลาดของวชิระบารมีแล้วเนี่ยครับ
ซื้อมาแพงไหมครับพี่เมลครับเนี่ย
อืมไม่แพงครับ อันนี้ด้วยความที่เขาขาดวิ่นก็อยู่ที่ประมาณสักแค่ พันกว่าบาทครับ
ซื้อมาพันกว่าบาท
พันกว่าบาทครับ
โอ้ผมก็นึกว่าซื้อซื้อมาหลักร้อย อ่ะ
<laughs> นี่ครับอย่างเงี้ย
เนี่ย นี่ผ้ายันต์
อย่างนี้ก็เอ่อเป็นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น เสื้อของร่างทรงของวัดจีนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อเพราะว่า
นี่ผมดูไกลๆเหมือนกับเหมือนกับเอ่อ
กระเช้าเลยครับคอกระเช้าใช่ไหม
แบบใช่ฮะ
ฮะแต่ดูสังเกตดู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 ใกล้ๆนะครับ
อ่านี่ให้ให้ความรู้กับกับ เอฟ ซี นะฮะ
อ่า ดูการดูการเย็บนะครับ เย็บด้วยมือทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
นี่คือการเย็บด้วยมือทั้งหมด
อืม
นะครับนี่ฮะเย็บด้วยมือ แล้วดูผ้านะครับ เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าเปลือกกระเทียมหรือว่าเป็นผ้าผ้าเก่าโบราณ นี่ครับ
อืม
การเข้าฮะ การเข้าอ่าเขาเรียกครับเม็ดกระดุม
ครับ
ก็เป็นเม็ดกระดุมอ่า เก่าๆนะครับ เม็ดกระดุมเก่าๆเลยนะครับ ผมไม่กล้าแกะออกต้องปล่อยอย่างนี้ไปเลย
อืม อันนี้คือ จะเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นเป็นเสื้อยันหรือว่าอะไรครับพี่เมลครับ
ผม คือ คืออย่างเงี้ยครับ ด้วยความเข้าใจแล้วนะครับ ผมเองอาจจะเข้าใจผิดหรือถูกไม่รู้นะครับ เพราะว่านี่คือน่าจะเป็นเสื้อสำหรับร่างทรงในสมัยก่อนนะครับ
อ๋อเสื้อสำหรับร่างทรง
ร่าง อ่าร่างทรงที่เขาร่างทรงต่างๆนะครับร่างทรงเทพต่างๆพวกนี้นะครับ เอ่อก็ก็อาจจะมาจากนะครับ ก็สังเกตได้เลยครับว่าเป็นภาษาจีนแล้วก็ไอ้ไอ้ที่เปียกไอ้ที่เปื้อนๆอะไรพวกนี้เนาะเออน่าจะ ที่เขาเสียบ เสียบทำอะไรฮะเขาเสียบใส่ปากเสียบเหล็กเสียบอะไรพวกนี้ครับคือ
อ๋อ
อ่าเสียบใส่ใส่เหล็กใส่อะไรแล้วก็
ที่เขาไว้เอ่อทำพิธีเกี่ยวกับช่วง
ใช่ครับเป็นเป็น ร่างทรงของงานพิธีของทางมงคลของทางต่างๆนะครับ
อ๋อที่เขาชอบโชว์ปาฏิหาริย์กันอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับประมาณสักประมาณอะไรฮะกิน
เทศกาลอะไรนะของจีนอะศาสตร์เกณฑ์กินเจอะไรพวกนี้นะ
กินเจไหมกินเจไหม อ่าใช่ครับประมาณอย่างนั้น
อืม
คือ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะนี่เป็น
หนึ่ง ใช่ครับ
อ่าเป็นวิจารณญาณของเรา
ผมผม คาดเดาเอาครับว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่าคาดเดาคาดเดาอันนี้อันนี้ถ้าเกิดผิดก็ต้องขออภัยเอฟ
เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยฮะ อ่า
ซี ด้วยนะฮะ
แต่เคยเห็นเพราะว่าเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเอี้ยมเออสมัยนี้จะเป็นเอี้ยมหรือเป็นอะไรแต่
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นเนี่ยครับเป็นที่ใส่เนาะใส่ในการร่างทรงผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
จะผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ซื้อมาคือหนึ่งเลยด้วยความที่เขาเย็บด้วยมือนะครับเย็บด้วยมือหมดเลยจะมีขอบข้างนี้ที่
ครับ อย่าเบี้ยมือนะฮะขอบข้าง
ขอบข้างนี้ที่เย็บด้วยจักรนะครับ
ครับผม
อ่าเพื่อเข้าเข้ารูปทรงแต่นอกนั้นนะพวกนี้ฮะเย็บมือหมดเลยครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะพวกนี้จะเย็บมือหมดเลย
อืม
มันเลยทำให้ผมผมดูแล้วมีเสน่ห์
แล้วไอ้ที่ว่าเขียนไปนี่เขาใช้อะไรเขียนกันเนี่ยดูดูแล้วนะ
โอ้น่าจะน่าจะเป็นหมึกจีนนะครับดูแล้วฮะเป็นหมึกจีนเขียน
หมึกจีนนะฮะ อืม
นั่นลงไป
อืม
อ่านไม่ออกครับ
อันนี้ก็เป็นชิ้นที่สองที่ได้ที่วชิระ
ครับครับก็ก็ได้ย่อยๆมาครับไม่มีไม่มีอะไรที่
พี่เมลเนี่ยผมผมอยากดูผ้ายันผืนแรกอีกทีหนึ่งอ่ะ
อันไหนครับเนี่ยเหรอ
เนี่ยยังยังดูอยู่ไม่ไม่นั่นเลย นะครับ คืออยากให้พี่เมลแบบว่าขยายความหน่อยว่าดูลักษณะแล้วยันอะไรต่างๆเนี่ยจะน่าจะเป็นของเกจิ อ่าเกจิไหนภาคไหนอะไรเงี้ยเราเราพอแบบ
คงคงคงน่าจะประมาณอย่างนี้คือดูน่าจะเป็นภาคกลางเรานะครับ
ภาคกลางเรา
ภาคกลางเราดูแล้วลักษณะอ่าเข้าใจนะครับเข้าใจหรือว่าคาดเอาว่าน่าจะเป็นภาคกลาง
นะฮะ ครับผม
คือหนึ่งเลยนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะเป็นพระพรหม
ครับ
นะครับหัวจะจะเป็นลักษณะเป็นหัวพระพรหมก็คือลักษณะของพรหมสีหน้านะครับนี่ฮะ
ครับ
พรหมสีหน้าจะมีข้างละหนึ่งละหนึ่งอ่าตรงนี้อีกนะฮะคือมุมอาจจะมุมเนี่ยอาจจะไม่
อืม
นี่ครับคือรักษา อ่ารักษาทุกทุกทิศหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่โดยรวมทั้งหมดแล้วผมเองยังยังไม่แน่ใจนะครับว่า
ก็ซื้อมาพันกว่าบาทเลยผืนนี้
พันสองครับ
พันสองโอ้โห นี่ฮะ ถือว่าตามความรู้สึกผมเนี่ย ถือว่าซื้อดีเลยเนี่ยเนี่ยพันสองเนี่ย
คือไอ้ที่ไอ้
เขาเปิดมาเท่าไหร่เนี่ยพี่ต่อพันสองเนี่ย
ที่ซื้ออ๋อเปิดมาสองพันห้าครับ
อ๋อเปิดมาสองพันห้า
ครับ คือมันขาดวิ่นแล้วก็
อย่างเก่า
อืมมันมันผมชอบตรงนี้นะครับคือเป็น สิ่งเหล่านี้มันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วพอความชอบส่วนตัวเนี่ยฮะเราเราเห็นแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไม่มีใครมาแบ่งผมไปผมก็จะเก็บเอาไว้มันก็มันก็คือเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ด้วยความชอบครับด้วยความชอบ
อืม อืม ครับ ครับ
นี่ฮะ
กะจะไปเปิดเท่าไหร่ครับผ้ายันผืนเนี่ยพี่เมล
อ่าถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับพี่น้องท่านใดอ่าชอบจริงๆ
ครับผม
ก็แบ่งแบ่งกันเอาราคาเอากำไรเพียงแค่เล็กน้อยครับเพราะว่าบอกผ่านทางสื่อตรงนี้ไปแล้วจะเอา
อืม อ่าได้
จะเอาราคาเป็นหมื่นเป็นแสนคงไม่ได้แน่
อ่าครับผม <laughs> ก็ใครชอบก็ติดต่อไปที่ Facebook นะฮะ
ครับ
เมลสุพรรณได้นะครับก็ไลฟ์สดไลฟ์สดทุกวันไหมครับพี่เมลเนี่ยช่วงเนี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือแล้วแต่ครับบางทีอาจจะไม่ไม่ทุกวันแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยพระมันได้ไม่มากเหมือนแต่ก่อน
อืม
พระนะครับถ้าเกิด อย่างวันนี้นะครับพรุ่งนี้เข้าเพชรบูรณ์ วันพุธเข้าหนเข้าเต็นท์รถเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ที่เต็นท์รถเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมก็ชอบนะผมก็ได้ของลงมา
รถ
อ๋อพรุ่งนี้ก็คือหนองไส้กอยนั่นเอง
หนองไทรกอยครับหนองไทรกอย
อ๋อ
หนองไทรกอยมีเสน่ห์ครับมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็น วัดป่าป่านะครับแต่ป่าเนี่ย
ใช่อยู่ในป่า
ของเยอะนะครับ
สนุก
เรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะอยากจะไปวัดหนองไทรกอยนะครับติดต่อมาทางผมก็ได้ฮะถ้ากลับไปไม่ถูกนะครับ
ครับ อืมครับผม
นี่ฮะก็ก็ประมาณประมาณนี้แล้วก็จะมี
ก็ถือว่าได้มา
ครับ
แล้วเสื้อยันนี่เสื้อผีสีแดงก็นี่เหรอ
สีแดงนี่ก็จะเป็นของหลวงปู่เฮียงวัดป่าประมาณนั้นครับ
อ้าว
และนี่ฮะอันนี้อันนี้
นี่ฮะนี่อะไรฮะผ้ายันเป็นเขาเรียกว่าผ้าอะไรเนี่ย
อก อกเราครับ
อกเรา
หาเป็นอกเรา
พิษณุโลกอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับพิษณุโลกเราแน่เพียงแต่ว่าอันนี้นะครับผืนแรกนี่ที่ผมได้มาเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
เอ่อเรายังไม่รู้นะครับดูผ้านะครับดูความเก่าของผ้าไว้ก่อนอันดับแรกนะครับดูความเก่าของผ้ามันทำให้เราเราดูแล้วมันมันอดใจที่จะซื้อไม่ได้
ครับ อืม
นะครับดูผ้าดูความเก่า แล้วก็มาอีกผืนหนึ่งก็จะเป็น อ่า อันนี้เรารู้กันเรารู้กันนะครับเป็นมาลาเบียง
ครับ
มาลาเบียงก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
ก็จะมีปั๊มตาสองอันนะครับ
อันนี้มีมีมีราคาไหมเมลคือคือหมายถึงว่าตอนนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ก็ก็ อืมราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณหลักหลักพันต้นๆนะครับหลักพันต้นๆใช่ครับ
โอ้นี่ราคาเลย แล้ว
นี่ฮะแต่อันนี้ก็คือเขาเขาอาจจะเก็บไว้นานนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ฮะ
แล้วพี่เมลซื้อมาแพงไหมครับเนี่ย
ไม่แพงครับ
อืมโอเคไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่แพงครับ อย่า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 
นะเดี๋ยวต้องเปิดราคาไป <laughs> บอกหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ทำกินคือคืออย่าลืมนะฮะว่า
ฮะอย่าบอกหมดฮะถ้าบอกหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีครับ
คือต้นทุนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ ของชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะฮะแต่ต้นทุนเนี่ยของจริงๆของคนเล่นพระเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ เนี่ย
มันอยู่ที่การศึกษาหาความรู้นะฮะ
ครับ
ค่ารถค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่นะฮะซึ่งต้องตะเวนไปแต่ละที่
ทุกคนต้องมีนะครับทุกคนต้องมีทุกคนต้องมีเพราะว่าเพราะนั้นไอการที่เราเอ่อถ้าเราไปแล้วเอ่อเราซื้อมาห้าร้อยนะครับแล้วเราขายหกร้อยเราเราไม่พอแน่
อ่าครับผม อ่า มันเราก็ไม่ได้อะไรอะครับมันมันก็ไม่อยู่ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายอีกเยอะครับค่าใช้จ่ายที่เราต้องได้อีกเยอะ
นะครับผม
นะครับ นี่ฮะก็ จะชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ
ครับผม อันนี้หลวงพ่ออะไรครับพี่เมลครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นหลวงปู่เฮียงครับปู่เฮียงวัดป่านะเนี่ยฮะ
หลวงปู่เฮียงวัดป่าอันนี้ confirm เลยแน่นอนอ๋อมีมี
ใช่ครับ วัดป่าชลบุรีนะครับ อ่าอันนี้อันนี้อย่างนี้เราเรารู้นะครับอย่างนี้เรารู้ว่าว่าเป็นของหลวงปู่เฮียงวัดป่าอ่าแล้วก็คนที่ไปได้มาเขาก็อ่าเขียนหรือว่าจะมีมีพศบอกอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราเองก็ก็ไม่ อืม
แล้วนี้มีราคาไหมพี่เมลครับราคายังไงฮะเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาเล่นหากัน
ราคาผมยัง ใช่ครับผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าว่าราคา
อันนี้ในผมจะไม่ถามราคาซื้อนะ
ว่าราคาราคาจะอยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่ผมยังไม่รู้ครับเพียงแต่ว่าอ่าเห็นแล้วโอเคนะมันไม่แรงไม่แพงมากเราก็ซื้อเอาไว้นะครับเราซื้อเก็บเอาไว้
อืม หลวงปู่เฮียงท่านเป็นพระในยุคไหนครับพี่พี่เมลครับ
ปู่เฮียงเนี่ยฮะก็นู่นแหละครับเอ่อปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยกว่าๆประมาณช่วงจังหวะตรงนั้นก็จะเป็นหลวงพ่ออะไรฮะอ่าหลวงพ่อปานวัดเครือวันแล้วมั้ง
อืม
น่าน่าจะประมาณประมาณอย่างนั้นครับปู่เหมือนครับปู่เหมือนวัดกำแพง
อืม
ทางทางของทางชลบุรีนะครับก็จะเป็นเป็นประมาณอ่าอยู่ไล่ๆกันนะครับ อ่าอายุของท่าน
อืม
ประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าจนถึง สองพันห้าร้อย นี่แหละครับ
อืมครับผม
ก็ความรู้ความรู้อาจจะไม่แน่นนะครับความรู้เท่าหางอึ่ง
ครับครับคือก็คือว่าเจตนาของคลิปเนี้ยเวลาเจอพี่เมลเนี่ยผมก็จะใช้เอ่อคอนเทนต์ว่า
ก็
เคลียร์กองส่องพระนะฮะก็เราก็แล้วก็เอาเอามาแบ่งความรู้กันว่าเออเฮ้ยพี่เมลได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าให้
เคลียร์กอง อ่า
เอฟ ซี ได้รู้ว่าเอออันเนี้ยมันคืออะไรยังไงนะครับผม
ฮะ
คือถ้าผมได้มีโอกาสได้เจอพี่เมลเนี่ยผมก็จะขออนุญาตเรียกว่า ให้ให้พี่เมลเนี่ย
อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
เอ่อ นะครับ
อยู่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าถ้าไปตรงไหนนะฮะได้เจอถ้าเจอกันก็เดี๋ยวจะพอได้ของได้อะไรที่ที่มันอ่ามาค่อนข้างที่จะ
อ่า ครับ
อ่าน่าสนใจก็เดี๋ยวจะเอามาเนาะทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับให้กับทางพี่น้องเราดู
ครับ ได้ ได้ได้ครับผม
เอ่อว่าได้พระอะไรบ้างจะมากจะน้อย
ครับ
อ่าพระโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมได้นี่แทบจะไม่ได้เป็นพระที่มีราคาสูงนะครับ
อ่า
เป็นราคาพระราคา
คือ มันมันเปิดเปิดมุมมองใหม่ให้กับเอ่อ
ครับ
เอฟ ซี ไงว่าเฮ้ยพระย่อยเนี่ยสามารถมีกำไรได้ทำกำไรได้
นั่นแหละครับนั่นนั่นคือสิ่งที่
สามารถทำกำไรได้
ที่ที่ที่ผมผมได้อยู่หรือว่าอ่ามันอาจจะได้อยู่ในแนวทางแบบนี้มันทำให้เราได้มาแล้วก็ขายออกไปได้เร็ว
น่าใช่ครับใช่ครับ
ได้มาแล้วเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแปลงเป็นเงินเพื่อเอ่อธุรกิจที่เราทำอยู่เนาะมัน
อืม
มันไม่มากหรอกครับกำไรไม่มากครับแต่เราถ้าหลายชิ้นเข้าหลายชิ้นเข้าหลายชิ้นเข้า
ครับผม อืม
ผมว่ามันก็คือได้มาก
อืมของย่อยๆเรียกว่าของย่อยๆอย่างเงี้ยมันขายง่ายนะพี่เมลนะ
นะครับ ง่ายกว่าครับง่ายกว่าครับมนุษย์เงินเดือนเราเนี่ยเงินเดือนประมาณสี่ห้าพันเนี่ยสามารถที่จะมาซื้ออันนี้ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทเรามีพระลักษณะประมาณราคาประมาณอย่างเงี้ยมันทำให้เราเอ่อเขาสามารถที่ซื้อได้นะครับแต่พระนั้นเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้ที่เราอ่าเราสามารถให้หาให้ให้เขาได้เขามีพระแท้ไว้ครอบครองบูชา
ขายง่ายขายง่าย ครับ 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 ครับ
ในราคาที่มันถูก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหพระราคาหลักหมื่นหลักแสนผมเองก็ไม่มีกำลังซื้อนะครับ
อืมครับผม
น้อยๆครับย่อยๆครับ
ครับครับ
อ่า
วันนี้ก็ได้ความรู้อีกแล้วสนุกสนานครับพี่เมล
เล็กน้อยครับมีอะไรครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชัยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้อยน้อยน้อยนิดน้อยนิด